อุ้ย อวกาศสุดๆ
หืม
แต่ว่า
เออ
พี่พีทำอะไรอ่ะ
อ่านคอมเมนต์ว่าดูมอลลี่ทุกตัวใกล้ๆหน่อยค่ะ
พี่จุ๋มเอาฝามอลลี่มา
หืม
เดี๋ยวพี่พี่ปูจะได้เห็นมอลลี่ มอนซีเป็ด
อ๋อ
ซีเป็ด
อ๋อ
อืม
ผสมกันละ
อืม
เปิดเลยกล่องสุ่ม
กล่องสุ่ม กล่องจุ่ม
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ
ซีรีเป็ด โลกของแมวเนี่ยดาวแมวแมวมาแมวตุยแล้วไปไหนไปดาวนี้แหละ ดาวแมว ดาวแมวค่ะ ไปดาวแมว ไปดาวแมวน้องไปดาวแมวน้องไปดาวแมว อุ๊ยแก้มเลิฟเล็บแม่เลย ขนหลุดตรงอาหารพีช
ใช่เหรอ
ไม่จริงค่ะไม่มีอะไร
อาหารแมว
นี่อ่ะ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 ระหว่างที่พีชกินอันนี้ให้เปิดดูเล่นดีมู คอที่พิเศษที่มันเพิ่งมาแล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรนะที่ ที่เขามีจัดงานกัน
ค่ะ สรุปว่า เมื่อกี้ มีคนลองสั่งพิซซ่าตามไหมครับ
เออสรุป
มีใครเกินยี่สิบนาทีไหมอยากรู้ว่าได้คูปองมาหรือเปล่า
ไม่กระบองเพชรค่ะฟรอก นี่มันใส่สาวกจุ่มเต็มเลยแปลกๆละ
อืม ไม่มีใครยอมออกเลยอ่ะ
มีคนสั่งตามไหมเมื่อกี้อะเล่าสิ
พิซซ่าอีกถาดเรารีวิวรสชาติหน่อยค่ะ
เออเนี่ย
พี่
หน้ากุ้ง
หน้ากุ้ง
อุ่นยัง พี่จุ๋มอุ่นไหมยัง
พี่ปู อุ่นอุ่นมาแล้วสองอันเนี้ย
อ่ะโอเค
คุณพี่กินอันนู้นคุณพี่
ได้ให้พี่พีทลองอีกอันนึง
ฮะ
อุ่นก็ได้อ่ะ
มา
ชิ้นนี้พี่ปูแล้วน่าจะเย็นเนี่ยแต่อุ่นรอบมันจะแข็ง
สั่งค่ะมาถึงแล้วสั่งแม่เมื่อวานสั่งจริงหรอ
แล้วถึงภายในยี่สิบนาทีไหมครับ
เพิ่งกดไปเมื่อกี้พอดีเห็นพี่พีทานเออ ความสามารถเด่นชัดของเป็ดคือร้องอย่างเดียว
ได้ครับ
เป็ดเงียบ
ถูกต้อง
แม่บอกให้น้องเงียบไงลูก
ถูกต้อง เก่งจังเลยครับ ถ้าเป็นความสามารถอย่างเดียวของเป็ดกับโวยวายนะครับ
ก็เหมือนแม่มันอะ
เอาแต่ใจ
เป็ดหนูหนู
อะไรหรอ
เอาแต่ใจ
ใครพูด
พีท
อะไร หรือแกะเหรอขอแกะน่ารัก
ใครเอาแต่ใจ
เป็ดไง
เป็ด
หนูเอาแต่ใจเหรอคะ
รสชาติเป็นยังไงอีกหน้าหนึ่ง
รสชาติเป็นแบบหนูต้องชอบอ่ะมันเป็นกลิ่นกระเทียมมีชีส
ชีสเยอะอืม
อืมชีสเต็มหน้าเลยครับ
อืม
ลองไหม ลองคำหนึ่ง
ต้องลองแล้วล่ะ
ตรงนี้อืม
ต้องป้อนแล้วล่ะ
ป้อนได้ไหมล่ะ
ได้สิ
เออ ต้องป้อนทั้งชิ้นแล้วล่ะพี่พีท
ทั้งชิ้นเลยเหรอ
อืม
พี่ปูก็เกินไปบางทีอ่ะ
การ จะได้ดูแบบ
อ่ะ อ่ะ
นี่
ไม่ผอมเลยนี่ใครบอกว่ามีน้องหรือยังคะมีไม่ได้ค่ะตีพุงตัวเองทุกวันค่ะ นี่ตีพี่ได้ไหมเนี่ย
อ่า พุงอ่ะ
เก่งท้องสิเราเป็นแมนแมนอ่ะเฮ้ย
เออเออ
คุมไว้คุมไว้ มันมีไม่ได้นี่ทุบท้องอยู่ทุกวัน
หนึ่ง ทำอะไร
ใช่ป้อนเดี๋ยวจริตใหม่ก่อน
ทำ
จริตต้องมาจริตต้องมา
อุ้ย ไม่ได้โฆษณานะพี่จุ๋มตั้งเชิญสูงหน่อยเผื่อคนแคปไปเขาจะได้เห็นว่า
สั่งจาก
จัดฉากอุ้ยไม่ได้จัดฉากไม่ได้จัดฉาก
สั่งจากร้าน
อันนี้ไม่ได้เล่นละครไม่ได้จัดฉากเดี๋ยวเปิดดีบูเดี๋ยวเปิดอันนี้ไปอ่ะอุ้ย
อันนี้เป็นไก่
เรื่องบังเอิญไม่ได้ตั้งใจ
นี่ เทิร์นไว้เทิร์นไว้
อันนี้เอาออกอันนี้เอาออก
มา
ว้าอันนี้ไม่ได้เข้าโยนออกไปก่อน
ไม่เก็บ
เกะกะ
เดี๋ยวเขาก็มา
เขามาอุ้ยเขาขึ้นมาบนโต๊ะเอ้ยอาจารย์ไม่เนี่ยบ้า นี่สั่งมากี่นาทีอะคะ
ไม่ถึงยี่สิบนาทีเลยค่ะ
เออสิได้ข้าวฟ่างไม่มาเนาะ
หนูหิวข้าวจังเลยพี่พี
เขาสั่งพิซซ่ามาให้หนูแล้ว
หรอเบอร์อะไรอะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
อะไรนะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
อย่าบังของสิเออแล้วไงต่อไงต่อนะ
เดอะพิซซ่าคอมพานีค่ะ
แล้วไงอีกอะคะ
กล่องสีเขียว
กินแบบนางร้ายไหม กินแบบกินแบบได้ผู้ชายไหม
เออ
เป็ดบนไม่หยุดเลย
ยืนให้มันแมนหน่อยยืนตรงกลางเออเดี๋ยวทำเอง ทำเป็นยืนกินข้าว ทำไม่ได้อ่ะมันมีความรักเลยนั้นอ่ะ พี่จุ๋
โอ้ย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 หนูทำร้ายพิซซ่าคอมพานี
ม มันเขิน พี่จุ๋มเอาแล้วนะ
อะไรคะเออ
เอาขอบทหน่อยพี่ปูเร็ว
ปูบทอะไรดี
บทมีอยู่ว่า
มาทำอะไรคะ
มายั่วผู้ชาย เริ่ม
พี่พีชยืนอยู่ในยืนอยู่ใน
พี่พีทยืนอยู่ในร้านอาหารพิซซ่าคอมพานี
เออ ใช่
สาขา
ใกล้บ้านเรา
มิสทีนใกล้บ้านเรา
อืม
เออ
มีที่ไม่ได้เข้าด้วยซ้ำอ่ะต่อ
สาขาใกล้บ้าน
แล้ว แล้วก็มีผู้หญิงเปิดประตูเข้ามา
เสียงเปิดประตูไงเงียบก่อนลูก แม่จะ
ทำการแสดง
สายนี่ใช้ไม่ได้แล้ว
มาคนเดียวเหรอคะ
มาทำอะไรคะ
พอดีว่าหิวข้าวอะค่ะแล้วก็ไม่มีโต๊ะเลยขอนั่งด้วยได้ไหมคะ
ได้แล้ว กำลังจะกินเลยค่ะ
มันอร่อยไหมอะคะอยากชิมจังเลยอะค่ะ
อ้าปากค่ะ
บ้าจริงเจอแป๊บเดียวให้อาปากต่อ เขินจังเลย ก็ได้ค่ะ
อ่า
ทำไมได้ง่ายจังเลยอะคะแปลกๆละ ฉันว่าเรื่องมันแปลกๆแล้วแก ทำไมได้ง่ายจังอะเล่นตัวหน่อยไม่ได้หรอ
พี่ปู
ได้เอามาเอาไป
เทคสองเทคสอง
เออ
ทำไมใส่ชาร์จไม่เข้าเลย
เรารู้จักกันเหรอคะ
อย่าเล่นตัวให้มันมากเลยค่ะพี่หนูเห็นพี่มองหนูอยู่อะคำเกีย
หนูเสียงดังนี่คะ
ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าขอชิมหน่อยได้ไหมคะ
ไม่
อย่าเล่น พี่ผีขอตีแรงๆทีโอ้โหตัดบทจนเล่นต่อไม่ได้พี่ปู
ต้องถามว่าพี่หรือพิซซ่าคะอย่างนี้สิ เออ
ก็เราไม่ไม่สนใจเล่นตัวไม่
แกเข้าใจยังว่าชีวิตฉันเจออะไรบ้างแกรู้ป่ะว่าชีวิตฉันเจออะไร ขำเหนื่อยแล้วบอกขำ อ่ะ รับบทแฟนละ พี่พีป้อนหน่อยได้ไหมล่ะ
ขา ทำไมแพ้แบบนั้น
อ๋อเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่
พี่พี
ขา
อยากกินพิซซ่าคอมพานี
อาขา
โทรสั่งนานแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นานใช้เวลานานแค่ไหนพิซซ่าคอมพานี
ไม่ถึงยี่สิบนาทีเลย
จริงเหรอถ้าเกินยี่สิบนาทีทำไงอ่ะ
ทำไมสายมันใช้ไม่ได้เลยมันเป็นที่ของหนูป่ะเนี่ยพี่ปู
ถ้าเกินยี่สิบนาทีหนูจะได้กินเพิ่มอีกหนึ่งถาดค่ะฟรี
อุ้ย หาเก้าฟรีเลยเหรอ
ใช่
อยากให้เป็นอย่างนั้นจัง ขอเลยแล้วถ้าหนูอยู่ต่างจังหวัดแล้วหนูอยากกินทำไงอะ
ก็เพิ่มให้เขายี่สิบนาทีภายในสามสิบนาทีค่ะ
บ้าจริง แล้วอันนี้สั่งมาให้หนูโดยเฉพาะปะ
ใช่ค่ะแล้วถือรอหนูนานมากแล้ว
แล้วถ้าหนูวันไหนที่พี่พินไม่อยู่แล้วหนูอยากกินหนูจะทำยังไงอะคะ
หนูก็ต้องกดโทรสั่งค่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งอะไรนะคะ
อืม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
อะไรนะคะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
ขอดังกว่านี้ได้ไหมคะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
โอ๊ย กินละมา
อ้ำครับ
ดีนะ อุ้ยอันนี้ดีหนูชอบ ชีสเยอะ
ใช่ชีสเยอะมาก
นี่แหละทำไมเขาถึงตกหลุมรักพวกดารา เพราะมันยาวมันร้อยเล่มเกวียน
อะไรของหนูอะ